เป็นอะไรดูเครียดๆวันนี้
ครูยังไม่มาสักทีอะดิ
เอ้าแล้วครูไม่มาแกเครียดทำไมนะ
ก็มันสายแล้วไงอยากเรียนไง
โอ้ยเด็กรักเรียน โอ้ Stand by please
Stand up
โอ้ stand up please
Good morning teacher
Good morning teacher
I'm fine, thank you.
Sit down please
Sit down, please.
Thank you teacher.
Thank you teacher
คุณครูชื่อเพ็ญศรีนะคะ พร้อมกันค่ะ เพ็ญศรี
เพนสี
เพ็ญศรี
เพนสี
จริงๆแล้วครูเพ็ญศรีสอนวิชาเพาะชำ
โอ้
เอา
นะคะ แต่ว่าวันนี้ครูอรวรรณติดธุระก็เลยได้มาสอนแทนในวิชาภาษาอังกฤษพร้อมกันนะภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
Again ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
โอเค วันนี้เราจะมาท่องศัพท์กันนะคะ ท่องให้ได้ท่องให้ดี หลังจากจบคาบนี้แล้วไปสอบกับครูคนละสิบคำนะคะ เอาล่ะอ่านตามแล้วก็ดูกระดานตามนะคะคำแรกของเรานะคะ
ครับ
คำแรก จดเลยค่ะ จดเลย
ครับผม
เจลเล่ เจลเล่พร้อมกันค่ะ เจลเล่
เจน เล่
เจลเล่
ครูครับ
ฮะ
ผมผมว่ามันอ่านว่าชองนะครับ
G E N เจน R E เล่เจลเล่
อู้ตรงตัวด้วย
You know เจลเล่
เจเล่
พร้อมกันเจลเล่
เจเล่
คำต่อไปค่ะ แกนดิพริก แกนดิพริก
ครูครับ กลังปรีหรือเปล่าครับ
ครูเป็นใครคะคุณครูปะ
ใช่ครับ
ครูเป็นครูปะ
ครูเป็นครูครับ
ครูเป็นครูต้องฟัง
ครู
ครูเป็นครูต้องฟัง
ครู
เจนดิเพล็ก
เจน
เจนดิเพล็ก
เจนดีเพก
คำต่อไปค่ะ High story High story
ไฮสตอรี่
High
ไฮ
High
ไฮ
story
สตอรี่
จดด้วยค่ะท่องแล้วก็จด
เฮ้ยมึงว่ากูจบที่นี่กูจะมีคุณภาพป่ะวะเนี่ย
เอานะคำศัพท์มันเยอะครูเขาอาจจะพลาดบ้างนิดหน่อยนะ
เอาเอา
คำต่อไปค่ะ Island Island I
I
I S
I S
ก็คือ East
East
ขึ้นมาเป็นสะ Island
Island
again Island
Island
ต่อไปค่ะ ต่อไปนะ
โอ้อันนี้น่าง่ายง่ายอันนี้น่า
ฟูตุลิ ฟูตุลิ F U ฟู
ฟูฟู
T U ตู R E ลี ฟูตุลี
ฟู
จดด้วยค่ะจดด้วยค่ะฟูตุลี
แม่กูก็พาไปห้างนี้บ่อยนะ
เออ
แล้วก็เขาก็ไม่ได้อ่านอย่างนี้ไม่ใช่หรอวะ
คำสุดท้ายนะคะเสร็จสิ้นจากหกคำนี้แล้วหลังคาบนี้ไปสอบกับครูนะคะคำสุดท้าย ซีตับ
ฮะ
ซีตับ
สีตับ
you know ซี
สี
ซี
สี
ตับ
ตับ
ซี
สี
ตับ
ตับ
จดเลยค่ะ
เห็นภาพไปสีตับ
เอาล่ะวิชานี้หมดแค่นี้นะคะหลังจากเสร็จสิ้นแล้วไปสอบท่องกับครู Stand up please. Thank you ค่ะ
ก็แต่แต่ bye bye teacher
Bye bye teacher thank you นักเรียน bye bye
Thank you teacher.
bye bye student bye bye student thank you
แต่ thank you
bye bye นะคะเจอกัน see
ทีตับ
see
ซีตับ
yeah.
เอ้ยโรงเกษตรอยู่ไหนวะ
ทำไมอ่ะ
กูจะไปพังถั่วงอกคุณเนี่ย โอ้โหคนบ้าเลยซีตับซีตับทำกูมึนตึบเลย
โอ้ หมดละอนาคตมึงเนี่ย
หมดแล้ว